ทุกคนดูนี่ ใหญ่เท่ากำมือเลย มันคือเห็ดผึ้งนะ เดี๋ยวจะเด็ดให้ดู สวยไหม สวยมากทุกคน ทุกคนเจอเห็ดผึ้ง อ่ะสวยมากฟังเสียงฟังเสียง โอ้โห สวยมาก โอ้โหหมานมากๆเลยค่ะทุกคน ดอกกำลังกินแล้วก็หนอนยังไม่กินด้วยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานทุกคน เดินป่าเก็บเห็ดที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ ดอกนี้คือสวยมากค่ะทุกคน เป็นเห็ดผึ้งนะ มาลุ้นกันค่ะ เอ้ยน้องยังกินได้อยู่นะคะทุกคน โอ้ยมีความสุขจังเลย มาลุ้นกันค่ะว่าดอกนี้จะเป็นยังไง ดูแล้ว <laughs> ไม่รอดนะคะอ่ะปล่อยน้องค่ะ ทุกคนค่ะ เจอเห็ดผึ้งหวาน ดอกแรกของวันนี้เลยนะคะอ่ะมาฟังเสียงค่ะ ฟังเสียง โอ้ยสวยมาก สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ เห็ดผึ้งหวานค่ะไปต่อโชคดีมาก ดอกนี้คือสวยมาก อุ้ยน้องน่ารักมากเลยค่ะ อือหือ นี่ค่ะ กินได้อยู่นะคะ ไปต่อค่ะ โอ้ยป่าเปิดจริงๆค่ะวันนี้ เดินมาสองชั่วโมงได้แต่เห็ดผึ้ง กับเห็ดผึ้งขาลายนะคะว้าย ขาน้องกินไม่ได้แล้วนะคะแต่หมวกยังกินได้อยู่ค่ะทุกคน ไม่เป็นไร ให้ครึ่งหนึ่งก็เอานะคะไปต่อค่ะ เห็ดผึ้งหวานจ้าทุกคนคือสวยมากเดี๋ยวจะแหวกให้ดู เห็นไหมคะเอาฟังเสียง เป็นไงคะโอ้ดอกนี้คือสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ เห็นแวบๆค่ะทุกคนแต่ก็ไม่พ้นสายตา น้องคือเห็ดผึ้งนะคะเดี๋ยวจะงัดน้องขึ้นมา อึ๊บ เฮ้ยติดต้นไม้ นี่ค่ะน้องเห็ดผึ้งนะคะทุกคนอุ้ยน่ารักมากไปต่อค่ะ เห็นเหมือนเมย์ไหมคะ แต่เมย์เห็นนะคะทุกคน น้องไม่สามารถหลบสายตาเราได้นะคะ นี่ค่ะ น้องคือเห็ดผึ้งหวานนะคะ หัวอาจจะโดนตอดไปหน่อยนึง แต่ยังกินได้อยู่ค่ะ เอาน้องไปทำความสะอาด แล้วเมย์จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ไปกันต่อเลยค่ะ โอ้แม่เจ้ามันคือเห็ดผึ้งค่ะทุกคน โอ้ยแน่นมาก โอ้ยดู สวยมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้ยมีความสุข ไม่พ้นสายตาค่ะทุกคน นี่ เห็ดผึ้งหวานจ้า โอ้โห ดอกตะมุตะมิมาก อีกแล้วค่ะทุกคน งัดสิคะรออะไร นี่ โอ้ย ดอกสวยมาก เห็ดผึ้งหวาน ไม่มีทางหลบสายตาพ้นค่ะ <laughs> น่ารักอ้วนเชียวอุ้ยเห็ดผึ้ง ไปกันต่อค่ะ เห็นแบบนี้มีความสุขจริงๆทุกคน เห็ดผึ้งค่ะ โอ้โห อือหือ อือหือ เดี๋ยวนะ เห็ดผึ้งค่ะทุกคน งัดงัดขึ้นมานะจ๊ะนี่ สวยไหมล่ะ สวยมากเลยค่ะ เห็ดผึ้งนอร์เวย์จ้า เจออีกแล้วค่ะทุกคน เห็ดผึ้ง โอ้ย นี่ <laughs> ขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่พ้นสายตา โอ้ย สวยมากๆเลยค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน ทุกคน ดอกนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆ เห็ดผึ้งทุกคน โอ้ยดูขา โอ้ ทุกคนดู ดึงแล้วนะ โอ้ โอ้ สวยมาก ทุกคน ดอกนี้คือสวยจริงๆค่ะ ให้ดูชัดๆนี่ สวยมากๆเลย อันนี้ก็เห็ดผึ้งเหมือนกันนะคะทุกคน กินได้ โอ้โห น้องยังอ่อน โอ้โห หัวกินได้นะคะทุกคนยังอ่อนอยู่เลย อร่อย ทุกคนดูสองดอกนี้เป็นเห็ดผึ้งนะแล้วมีอีกดอกนึง ดูใหญ่มาก แล้วคือหัวกินไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวมาลุ้นขากันโอ้โหขาแน่นมาก อ้าวหักโหดู แล้วดูขานี้ โอ้โห โอ้โหดู ดูดอกนี้ค่ะทุกคน ขากินได้นะ หัวก็ยังกินได้อยู่ทุกคน ใหญ่มาก หัวอาจจะกินไม่ได้แต่ดู เดี๋ยวต้องแต่งนะคะแต่ขาเมย์เอาไปแน่นอนคือแน่นมากเห็ดผึ้ง เจออีกแล้วค่ะอันนี้เป็นเห็ดคล้ายๆเห็ดผึ้งนะคะตระกูลเดียวกันกินได้นะคะทุกคนมาดู โอ้โห ไม่น่ารอดแล้วนะคะทุกคน ไปกันต่อเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคนอันนี้เป็นเห็ดขาขาวนะแต่ก็กินได้นะคะตระกูลเดียวกับเห็ดผึ้งนะเพื่อนปาด โชว์หน่อยโชว์หน่อย หมุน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 
ไม่ได้ละ
ให้เห็นหมวกหน่อย
ไม่เห็น
โอ้ยมีทางนะทุกคนแต่กินได้นะคะน้องขายังอ่อนอยู่ ไปค่ะไปกันต่อเลยทุกคน
อืม ดอกอะไร
ทุกคนค่ะเจอเห็ดผึ้งน้องตะมุตะมิน่ารักมาก อ่ะเดี๋ยวงัดนะ ไม่รอเพื่อนแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนน่ารักไหมอ่ะ สวยมากๆเลยอ่ะ เจออีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน เป็นเห็ดผึ้งนะคะเห็ดผึ้งหวานโอ้โหน้องแบบขาแน่นมากเลยเดี๋ยวมาดึง โอ้โห อันนี้อาจจะต้องเอาโฟมน้ำน้องออกนะคะแต่หัวกินได้ขากินได้ค่ะไปกันต่อเลยค่ะทุกคน เข้ามาก็เจอเลยค่ะทุกคนเป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะและที่สำคัญ สองดอกเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเด็ดกันเลยเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางให้แล้วนะคะ นี่ค่ะดอกที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดอกที่สองกันเลยค่ะน้องมุดอยู่นะคะอ่ะ งัดน้องขึ้นมาค่ะ ได้แล้วค่ะสองดอกแรกของวันนี้ วันที่ป่าเปิดเราก็เจออีกแล้วค่ะทุกคน มันคือเห็ดผึ้งหวานนะคะเดี๋ยวจะให้ดูโอ้โห ดูขาน้องค่ะ ดูขาน้อง เห็นไหม อ่ะแล้วดูความแน่นเดี๋ยวดึงเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะทุกคน เปิดป่าทางเข้าก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สามดอกแรกนะคะ เพิ่งจะเดินได้ห้านาทีเองนะคะเนี่ย ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคนให้ชมก่อน โอ้ คือน้องน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ ของประเทศนอร์เวย์ มาดูเห็ดผึ้งดอกนี้กันว่าจะรอดไหม โอ้ยขาคืออลังการมากเลยนะคะ ดู เดี๋ยวจะลองหนึ่งไม่รอดนะคะ จับดูแค่นี้ก็รู้แล้วไม่รอดนะ นี่เห็นไหม เรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาหักกันดู อ่ะไม่รอดนะคะอ่ะปล่อยไว้ เห็นกันไหมอู้ทางออกป่านะเนี่ยทุกคน จะไม่ใช้มืองัดนะมีดเลย โอ้โห โอ้โห นี่ โอ้ยตะมุตะมิมากเลย เห็ดผึ้ง โอ้แน่นมากสวยมากเลยค่ะ ทางออกป่าแล้ว สวยมากเลยค่ะดอกนี้ หืม ตะมุตะมิมากๆเลยนะ อยู่ทางออกป่าแล้วนะคะทุกคน ฝนเริ่มตกหนักเลย เออ คิดว่าจะกลับบ้านนะคะ ดันเจออีกดอกหนึ่งนะ ใต้ต้นสนค่ะทุกคน วันนี้ได้ไม่เยอะนะคะ ได้ห้าหกดอกเอง มาเดินเอาสนุกนะคะ คิดว่าฝนจะตกไม่แรงทุกคน ดันเริ่มตกแรงนะคะ ก็เลยเออกลับบ้านดีกว่า เจออีกดอกหนึ่งนะคะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ น่ารักมากๆเลย เห็นกันชัดไหม อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราหาทางออกกลับบ้านกันนะคะ